สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่ร้อนแรงมาก ๆ นั่นก็คือ ACM Research ครับ เราจะมาดูกันว่ากระแสที่คนกำลังฮือฮากันเนี่ย มันสอดคล้องกับพื้นฐานจริง ๆ ของบริษัทหรือเปล่า ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้เราเอามาจากต้นทางโดยตรงเลยครับ นี่เลยครับ ตัวเลขที่เห็นอยู่บนจอเนี่ยแหละครับ บวกไปถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือผลตอบแทนของหุ้น ACM Research ในรอบปีเดียวเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นการเติบโตที่ดึงดูดสายตานักลงทุนทั่วโลกให้หันมามองเลยทีเดียว แต่คำถามก็คือหลังจากที่โตมาแบบก้าวกระโดดขนาดนี้ มันเริ่มมีรอยร้าวให้เห็นบ้างหรือยัง ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาส่องกันทั้งสองด้านเลยครับ ทั้งมุมมองแง่ดีที่ดันราคาหุ้นขึ้นไป และความเสี่ยงที่อาจจะซ่อนอยู่ใต้พรม เอาละครับ มาเริ่มกันที่ภาพรวมของบริษัทกันก่อนดีกว่า ก่อนจะไปดูตัวเลขการเงินเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนเลยครับว่าจริง ๆ แล้ว ACR Research เขาทำอะไรกันแน่ เพราะว่านี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย ทั้งโอกาสและความเสี่ยงของบริษัทนี้มันผูกอยู่กับธุรกิจหลักของเขาเลยครับ ว่ากันง่าย ๆ เลยนะครับ ธุรกิจหลักของเขาก็คือผลิตเครื่องจักรที่ต้องบอกว่าเฉพาะทางมาก ๆ ใช้สำหรับทำความสะอาดแผ่นซิลิคอนเวเฟอร์ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก แบบว่าขาดไม่ได้เลยในกระบวนการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ครับ ไอ้เจ้าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นสมองกลที่ฝังอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำให้มันสะอาดหมดจดในระหว่างการผลิตจึงสำคัญมากๆ เพื่อให้มันทำงานได้แบบไม่มีที่ติ โอเค พอเข้าใจธุรกิจของเขาแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมนักลงทุนถึงได้มองโลกในแง่ดีกับหุ้นตัวนี้กันจังเลย จนราคาหุ้นมันพุ่งไปขนาดนั้น นี่คือมุมมองของฝั่งตลาดกระทิงหรือ Bull Case ครับ ดูไทม์ไลน์นี้สิครับ จะเห็นเลยว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ข่าวดีไหลมาเทมาไม่หยุดเลยนะ ราคาหุ้นก็ทำสถิติสูงสุดใหม่ แล้วก็ทำใหม่ แล้วก็ทำใหม่อีก และที่สำคัญเลยนะครับ คือการที่บริษัทถูกเพิ่มเข้าไปในดัชนี เอส แอนด์ พี Small Cap หกร้อย ซึ่งมันเหมือนการตอกย้ำความแข็งแกร่งในสายตาของตลาดเข้าไปอีกครับ แล้วความเชื่อมั่นที่ว่าเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาแบบชัดเจนมากๆ ในมุมมองของนักวิเคราะห์จาก Wall Street เลยครับ ดูจากกราฟแท่งนี่สิครับคำแนะนำส่วนใหญ่เทไปที่ซื้อแทบจะเป็นเอกฉันท์เลย ทีนี้พอมาดูตัวเลขทางการเงินแบบผ่านๆนะครับ ก็จะเห็นภาพที่สวยงามเลยทั้งกำไรสุทธิ และก็สินทรัพย์รวมเนี่ยโตขึ้นกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า อืม ดูเผินๆนี่คือสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไปในตัวเลขพวกนั้นอีกนิดนึง เราจะเริ่มเห็นภาพอีกด้านหนึ่งที่ต่างออกไปเลยครับ ถึงแม้ว่าข่าวดีจะมีออกมาเยอะแยะนะครับ แต่เหมือนคำพูดที่อยู่บนสไลด์นี้เลยที่บอกว่าในที่สุดเหล่าหมีก็มาถึง Wall Street เพราะว่ามันเริ่มมีสัญญาณบางอย่างที่น่ากังวลโผล่ขึ้นมาในรายงานทางการเงินของบริษัทครับ นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญเลย สังเกตดูนะครับ รายได้โตขึ้นแค่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์แต่ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานกลับพุ่งไปเกือบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆก็คือค่าใช้จ่ายโตเร็วกว่ารายได้เกือบ สี่ เท่าเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้เกิดคำถามตัวโตๆเลยว่า แล้วบริษัทจะทำกำไรได้ยังไง ประสิทธิภาพอยู่ตรงไหน คืออย่างนี้ครับ รายงานผลประกอบการไตรมาสล่าสุดเนี่ย มันออกมาแบบมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายปนกันไป ข่าวดีก็คือกำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส เนี่ยทำได้ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ครับ แต่ข่าวร้ายก็คือ ตัวเลขรายได้รวมกลับทำได้ต่ำกว่าที่คาดไว้ และแน่นอนครับ ตลาดหุ้นไม่ชอบความผิดหวัง พอประกาศออกมาปุ๊บราคาหุ้นก็ร่วงลงไปทันทีเลยครับ กว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่จุดที่อาจจะน่ากังวลที่สุดซ่อนอยู่ในสไลด์นี้ครับ คือเรื่องของกระแสเงินสด ลองดูนะครับ แม้ว่าในบัญชีบริษัทจะโชว์ว่ามีกำไรก็ตาม แต่ถ้าดูเงินสดจริง ๆ ที่ใช้ในการดำเนินงานเนี่ยกลับติดลบ คือพูดง่าย ๆ ว่าบริษัทใช้เงินสดออกไปเพื่อทำธุรกิจมากกว่าเงินสดที่หาเข้ามาได้ ซึ่งในระยะยาวแล้ว นี่เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจภาพทั้งหมดได้จริง ๆ นะครับ ทั้งโอกาสที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่กับตัวเลขการเงินที่ดูน่าเป็นห่วงเนี่ย เราต้องมาดูตัวแปรที่สำคัญที่สุดของบริษัทนี้กันครับ นั่นก็คือความสัมพันธ์ที่ต้องบอกว่าแยกกันไม่ขาดเลยกับประเทศจีน แล้วไอ้โครงสร้างที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้แหละครับ ที่มันเป็นทั้งข้อได้เปรียบแบบสุดๆ และในขณะเดียวกันก็เป็นจุดอ่อนที่เปราะบางมากๆด้วย มันเหมือนเป็นดาบสองคมเลยครับ คมด้านดีก็คือการมีฐานธุรกิจหลักอยู่ในจีนทำให้บริษัทเข้าถึงตลาดเซมิคอนดักเตอร์ที่ใหญ่และโตเร็วที่สุดในโลกได้ แต่คมอีกด้านหนึ่งก็คือ มันทำให้บริษัทต้องมารับความเสี่ยงเต็มๆ จากความขัดแย้งทางการเมือง โดยเฉพาะมาตรการกีดกันทางการค้าของสหรัฐเอง ที่เล็งเป้ามาที่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีของจีนโดยตรงเลยครับ แล้วทีนี้เราจะชั่งน้ำหนักข้อมูลที่มันดูขัดแย้งกันไปหมดเนี่ยได้ยังไง เอาละครับ เราไปดูบทสรุปสุดท้ายกันดีกว่า เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนที่สุดครับ นี่แหละครับคือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดที่ขัดแย้งกันอยู่ ฝั่งหนึ่งคือ bull case หรือฝั่งกระทิงที่มีทั้งแรงส่งจากตลาดที่ราคาหุ้นพุ่งกระฉูด มีนักวิเคราะห์ที่เชียร์ให้ซื้อ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งคือ bear case หรือฝั่งหมี ที่มีทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายที่โตเร็วกว่ารายได้ ผลประกอบการที่ออกมาน่าผิดหวัง และที่สำคัญคือความเสี่ยงมหาศาลจากเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้มันไม่ได้ให้คำตอบแบบขาวดำว่าควรจะซื้อหรือขายหุ้นตัวนี้ แต่มันนำไปสู่คำถามที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่กำลังจับตามองอยู่ นั่นก็คือ ประสิทธิภาพในการดำเนินงานจริง ๆ ของบริษัทเนี่ยจะสามารถไล่ตามความคาดหวังของตลาดที่พุ่งไปไกลขนาดนั้นได้ทันหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเจอกับลมต้านทางการเมืองที่ตัวเองควบคุมอะไรไม่ได้เลย นี่คือคำถามที่ต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ